เอ้ย
ว้าย
โอ้ยลงล่าง
หมดเวลาแล้วบอก
เอ้ย
เอ้ย
ของผม1 นาที
น้องอายุน้อยสงสารน้อง
ให้เปล่า
ไม่ให้ครับถ้าอะไรนะมาร์คเดี๋ยวมาร์คจะยิงพี่
ยิงเลยยิงเลยแล้วฉันจะถนัดซ้ายอ่ะ
ผมก็ถนัดซ้ายพี่
เฮ้ยนี่คือเนื้อคู่
น้องเสื้อขาวกับคนสายตายาวเสื้อสีรุ้ง
นี่ตรงยัง นิสัย
สุดท้ายนะเพิ่งได้5 แต้มเองนะ
นี่ไง10ไป10ไป10ไปสีเหลืองไป
หมับเข้า
มาแน่นอนสีดำเรียบร้อย
สวัสดีครับขอต้อนรับอีกครั้งกับรายการฟินแลนด์ดินแดนแฟนฟินนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับบอมไม่ได้อยู่กับบอมคนเดียวแต่ว่าวันนี้บอมจะมารับพี่กอล์ฟซึ่งอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับผม
ฮัลโหล
ยายแล
ฮะ
ยายแล
เดี๋ยววันนี้ต้องบอกเลยเราเดินทางมาไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับเพื่อจะมา
ไม่ใช่สิอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
แขกรับเชิญของเราวันนี้ฉันไปดูซีรีส์เขามาบอม
ใช่
เขายิงธนูอย่างนี้เฝ้าเฝ้าเฝ้า
วันนี้เราก็เลยมาอยู่ที่สนามยิงธนูแห่งนี้เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมายิงธนูกันซึ่งสถานที่แห่งนี้นอกจากเป็นสนามยิงธนูแล้วก็จะมีเหมือนแบบอะไรต่างๆนานามากมายซึ่งเหมาะกับซีรีส์เรื่องนี้มากนั่นคืออะไรนั่นสีอะไรสีขาวพื้นสีอะไรสีฝุ่นเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับเรื่องนี้มากนั่นคือเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่น
โอ้ตายตายเอางี้คู่จิ้นนี่หลายคนติดตามอยู่
ถูก
น้องอยู่ตรงนั้นตามมาไปกันไปกันเร็วๆไป
และตอนนี้ก็อยู่กับมาร์คภวินแล้วนะครับเย้สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายคนอาจจะอุ๊ยเป็นแฟนรายการเราอาจจะไม่เคยดูซีรีส์แนะนำตัวจริงจังหน่อยดีไหมอ่ะเริ่มที่ฝั่งนู้นก่อนเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมวินภวินครับผมก็รับบทเป็นไปนะครับในเรื่อง
สวัสดีครับมาร์คปาหุ่นนะครับรับบทเป็นอิดครับ
ไปในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นเด็กเนิร์ดนิดนึงที่จะไม่ค่อยสนใจโลกแล้วก็จะเป็นบุคคลที่โดนกดดันจากทางบ้านมาพอสมควร
แล้วฝั่งเราบทเป็นยังไง
ผมจะเป็นเด็กนักกีฬาครับผม
ครับ
จะเล่นกีฬาเก่งแทบหมดเลยแต่ว่าจะไม่ค่อยเก่งเรื่องเรียนเท่าไหร่
ซึ่งกีฬาหนึ่งในนั้นมียิงธนูปะ
ใช่ครับจะเป็นกีฬาที่ถนัดที่สุดในเรื่องเลยครับ
ใช่วันนี้เราก็เลยมาที่สนามยิงธนูนี่แหละซีรีส์เพิ่งจบไป
ถูก
feedback เป็นยังไงบ้างก่อน
feedback ตอนนี้กระแสถือว่าดีมากเลยครับผมมีคนคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเราเยอะด้วยครับ
ก็ดีผมรู้สึกว่าโอเคแบบมีคนรักตัวละครที่เราเล่นกันมา5 คน 6 คนคือดีขึ้น
ในเรื่องนี้เขาเกลียดกันทั้งเรื่องเลยนะตัวจริงเกลียดกันไหมเอาจริงๆก่อน
ตัวจริงรักกันรักกัน
ไม่จริงคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้มีแบบได้เจอกันไหมก่อนที่จะมาร่วมงานกันเนี่ยครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เลยเหรอ
คือมันยากเหมือนกันนะหนึ่งคนที่ไม่รู้จักกันหนึ่งกับสองต้องมาเล่นเหมือนเล่นด้วยกันแล้วตอนหลังมันต้องมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งปรับตัวยังไงอ่ะ
เอาจริงๆมันคือเริ่มจากที่เวิร์กช็อปพอเหมือนเวิร์กช็อปปุ๊บเราเริ่มสนิทกันเวลาแบบไม่มีกองหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปนู่นไปนี่ด้วยกันบ่อย
พอมาเป็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากเรื่องก่อนๆยังไง
ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เล่นซีรีส์วายเป็นแบบตอนแรกก็พอดูปุ๊บเอ้ยไม่น่ายากนะเราก็น่าจะเล่นได้แต่พอมาเล่นจริงมันยากเหมือนกันนะแบบการที่รักใครสักคนแบบนี้
แต่คนนี้สิ
ใหม่มาก
ใหม่มาก
จริงๆผมมีเล่นมาแล้วเรื่องนึงแล้วก็มาเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่3มันยากตรงที่ character ของตัวละครเนี่ยมันตรงข้ามกับตัวผมเลยใช่มันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมต้องจูนเข้ากับตัวละครให้เยอะแบบแม้จะเป็นท่านู้นท่านี้แบบว่า
ท่านู้นท่านี้
ไม่หมายถึงว่าเวลาตัวละครยิ้มเวลาตัวละคร
อ๋อตกใจเลยจะดูข้ามอะไรไปว่าทำไมเห็นสักท่าเนี่ยอ๋อ
ได้สอนได้แบบเหมือนสอนนะ
ไม่เรียกว่าสอนดีกว่าเรียกว่าคอยคุยกันครับผมว่าใครติดตรงไหนแล้วเราก็มาช่วยกัน
ชอบประทับใจส่วนไหนของกองหรือฉากไหนมากที่สุด
ถ้าเกิดในซีนเนี่ยผมจะประทับใจซีนที่อยู่ในห้องถ่ายรูปตอนถ่ายเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันเป็นซีนที่ยืนนานถึง2 ชั่วโมงในการถ่ายพอออกมาเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันดีมากมันแบบ
คุ้มค่า
ใช่มันคุ้มค่าการที่แบบเรายืน2 ชั่วโมงตอนนั้น
เป็นซีนเดียวกันรู้สึกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่นานที่สุดแล้วมันเป็นซีนที่สำคัญมากด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบประทับใจซีนนี้มาก
กลับมาเรื่องส่วนตัวคนนี้ยังเด็กอยู่เลยเรียนที่ไหนอะไรยังไงอะ
เรียนอยู่มสวครับผม
โอ้ยมสวคณะอะไรลูกคณะอะไรลูก
นวัตกรรมสื่อสารสังคมครับผม
เราจะได้เห็นผู้กำกับหน้าตาดีแบบนี้
ทางฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ช่วงนี้
จบยัง
จบแล้ว
ยังไม่จบครับ
เอาเหรอครับ
เรียนที่ไหน
ผมเรียนอยู่ที่มสยาม
ใกล้ยัง
ก็เหลือแค่เล่มจบอย่างเดียว
คณะอะไรลูกคณะอะไร
คณะไอทีครับ
นี่ถ้าจบไอทีมาก็ไปเป็นไอทีสแควร์
บูลลี่หนึ่ง
บูลลี่ตัวเองหนึ่ง
พอเรารู้เขาเรียนอะไรอะไรกันก็จะเห็นว่าบทบาทที่เขาได้รับมันไกลตัวเหมือนกันนะ
ใช่
ตัวผมไม่ตรงข้ามมากเพราะว่าเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
อ๋อเล่นกีฬาอะไรลูก
เป็นนักบาสครับผม
นักบาส
อยากเดาะบอลเลยอ่ะ
นี่เขาสูงไง
นี่ก็สูง185ไม่เล่นอะไรเลย
หมักเก็บ
ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะสร้างเรื่องแหละสร้างคอนเทนต์ใหม่ให้น้องโดยการพามาออกกำลังกายในเรื่องใครยิงธนูในเรื่องใครยิงธนูฉันอยู่ทีมเธอละกันจะได้ชนะเนี่ยดีนะซึ่งเรื่องจริงคือทั้งคู่ไม่ได้เป็นนักกีฬาธนูอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นครับ
อ่ะไปยิงธนูกันดีกว่าพวกเรา
ทางนี้เดี๋ยวเราจะมีคนมาสอนเนาะ มาวอร์มเครื่องก่อนที่เราจะไปยิงธนูจริง
เนี่ยเหรอที่เธอจะพาเรามาเล่นเนี่ยเหรอ
เฮ้ยพี่มันเป็นกีฬาของเด็กผู้ชายเดี๋ยวเรานะครับก็คือให้พี่ก๊อฟไปยืนตรงนั้นแล้วใครยิงโดนจมูกก็คือได้30คะแนนเราจะมายิงเขาเรียกว่ายิง Angry เราเรียกว่า Angry Bird ละกันยิง Angry Bird นี้นะครับให้ไปโดนขวดนางแมวป่าที่วางเรียงอยู่ซึ่งแต่ละขวดอ่ะด้านใต้มันจะมีคะแนนอยู่ให้เวลา30วิ
แล้วเดี๋ยวเราดูว่ายิงได้กี่ขวดและใต้ขวดเนี่ยมีกี่คะแนนเอาคะแนนมาบวกกันก็จะเป็นคะแนนเริ่มต้นก่อนที่จะไปแข่งยิงธนูกัน
อยากจะเริ่มก่อนหรือว่าให้เราเริ่มก่อน
ให้เขาเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเลยให้เริ่มก่อนเลย
ให้เริ่มเชิญเลยจ้า
ถ้าเปิดชิ่งไปโดนแล้วมันล้มอ่ะ โอเค
งั้นเราเท้าถีบล้มได้ไหมครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้ อ๋อนั่นโก
30วิ
โอ้ยลอดกลางลอดกลาง
เอ้ย
โอ้ยลงล่าง
หมดเวลาแล้วบอก
เอ้ย
เอ้ย
ไม่ได้โกงเด้อโกงเด้อ
เอ้ย
เร็วๆลูกเดียวลูกสุดท้ายแล้ว
เร็วไอ้หนึ่ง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 
3 2
ไปดู
เมื่อกี้นี้เราลงไป2ขวดแต่ว่าเรายังไม่รู้คะแนนเนาะ
ใช่เพราะใต้ขวดมีคะแนน
ของผม1 นาที
น้องอายุน้อยสงสารน้อง
ให้เปล่า
ไม่ให้ครับ ถ้าอะไรนะมาร์คเดี๋ยวมาร์คจะยิงพี่ถาม
ยิงเลยยิงเลยอาจับเวลามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้มันไปแล้วแต่ต้องงัดสูง
กูไหนว่า
โอ้ยไม่ลง
มันโดนอ่ะมันโดนอ่ะ
งัดสูงขึ้นด้วยงัด
ต่อให้หลับตาเลย
งัดสูงหลับตาได้ดิ
งัดสูง
เล็งกล้องแล้วกัน เอ้ย
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
และนี่คือปี 2023 แล้วนะ
ถ้าเกิดยิงอย่างนี้ผมไม่น่าโดนมานี่มาดิ
อ่ะลองดู
เกินไปเนี่ย
ทีมของมาร์คได้ไป2คะแนน
คือยิงได้ขวดเดียวยังได้2คะแนน
เราได้ทั้งหมด
อย่าเพิ่ง
10คะแนนเราได้5 5
โอ้ย
5คะแนนทั้ง2ขวดเลยจ้า
ไม่เห็นมีหลักฐานอะไรเลย
มีหลักฐานเมื่อกี้ถ่ายอินเสิร์ตไปหมดแล้ว
นู่นไปดูกีฬาโอลิมปิกที่พวกฉันชนะเธอ
ได้เดี๋ยวเราไปแข่งตรงนู้นกัน
ป่าเดี๋ยวให้น้องนำวอร์มหน่อยดูน้องเป็นนักกีฬา
แต่ว่าน้องรู้แล้วใช่ไหมว่าคนแพ้โดนลงโทษเด้อ
ใช่นางบอกไปแล้วป่าไปแข่งกันนู้นดีกว่าป่าไปด้านนู้นกัน เอาละค่ะลังจากแข่งกีฬาที่ไม่ใช่โอลิมปิกไปแล้วนะคะเราก็ปล่อยให้เขานะคะนี่ค่ะเราอยู่กับครูที่จะมาสอนให้เราทำกีฬาดีๆนะคะชื่อพี่อะไรคะ
ห
ดีน่า
พี่ดีน่าจะมาสอนพวกเราพายเรือคายักนะคะ
ไม่ใช่ยิงธนูแหละแม่ซึ่งก่อนเริ่มต้นเลยก็คือจะต้อง
มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ก่อน
คือเราจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด2ชิ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว arm guard ไว้ป้องกันสายธนูดีดแขนเราส่วนชิ้นที่2จะเป็นตัว finger trap ป้องกันสายธนูบาดนิ้วเรา
แล้วอุปกรณ์อะไรที่ทำให้เรายิงแม่นคะ
คือมันอยู่ที่ฟอร์มของเราค่ะ
สบายมากเราฟอร์มดีอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้คือยิงไม่โดนเลยนะครับ
เมื่อกี้ยิงอะไรเนี่ยกระตี
แต่ไม่แน่เขาอาจจะมีแววเพราะว่าเขาตายใส่เขายาวแล้ว
เดี๋ยวอุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะจะต้องใส่ข้างซ้าย
มันต้องใส่ข้างซ้าย
แล้วจะถนัด
เพราะว่าผมก็ถนัดซ้ายพี่
เฮ้ยนี่คือเนื้อคู่
น้องเสื้อขาวกับคนสายตายาวเสื้อสีรุ้ง
โอ้ยหกขนม
อย่าหัวเราะน้อง
ลูกนี้วอร์ม
เอ้ยอุ้มป้าบ
ว้ายว้ายโอ๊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 ยนี่ตรงยัง นิสัย
เราต้อง
เป้ามันมีหลายชั้นแบบนี้ อันนี้คือ 10 คะแนน 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เราจะเริ่มการแข่งขันกันแล้วนะคะ โดยการเราจะแข่งกัน
สลับคือพี่บอม พี่กอฟแล้วต่อด้วยภวิน แล้วค่อยมาร์ค
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะเป็นผู้แพ้นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าฉันชนะ คนแรกมาแล้วนะคะ คุณบอมนะคะ ว้ายลูกแรกคือ10เกินไปเกินเรื่องแม่ เกินเรื่องมากค่ะไม่ได้ค่ะ เก็บขี้มา อุ้ยเขามีแกะด้วยเขาเป้าทุกอันเลยอะทำไงดีอะ
ผมไม่ต้องดูแล้วพี่เขายิงอะไรว่าคะแนนเขาได้เยอะอยู่แล้ว
เขามีนเป็นบ้าเหรอ
เชื่อใจในตัวพี่นะ
ไออันนี้นับคะแนนเลยป่ะครับ
เดี๋ยวครูไปนับให้อีกทีหนึ่ง
อ่ะทีละคนอ่ะของเราเสร็จแล้ว
สังเกตป่ะที่แบบไปเล่นรายการอะไรก็แล้วแต่ที่มาเล่นเกมอ่ะทีมพี่จะชนะทีมแบบคนที่อยู่กับพี่จะชนะอะไรนะรถโรงเรียนก็ชนะ
ผมอยู่ทีมเดียวกับพี่
ไม่ก็
ทีมเดียวกันนะ
ไม่
คอยดูแล้วกัน
กับสู้
ต่อให้
ข้ามข้าม
ดู อันเนี้ยคือของมาร์คหันไปดูทีมพี่หันไปดูทีมพี่ ลูกแรกสีเหลืองนะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมโดนทำโทษยัง พร้อมโดนทำโทษยัง
ไม่แพ้หรอกยังไงก็ชนะ ผมตีกลับ
นี่มาแล้ว
มาแล้วดีใจมากเลยที่มันเข้าเป้าพี่ไม่หัวเราะแล้วเนาะ
พี่ต้องไม่เก่งอ่ะพี่ต้องปล่อย
หนูอาการเก่งอ่ะมันเกิดจากร่างกาย react <laughs> มัน react เว้ยพยายามทำอะไรผ่อนคลายสุดแล้วมือยังเก่งอยู่เลย
สุดท้ายนะเพิ่งได้5แต้มเองนะ
นี่ไง10ไป10ไป10ไปสีเหลืองไป
หมับเขา
มาแน่นอนสีดำเรียบร้อย
ความหวังทั้งหมดของทีมกอล์ฟอยู่ที่มาร์คแล้วจ้าเวลาแข่งเกมอ่ะอย่าพูดเยอะพูดเยอะ เตรียมตัวไว้มาดู
แต่ว่าตอนเนี้ย
หยุดหยุดหยุด
แต้มคือ23-8เดี๋ยวนะพี่
เฮ้ยจริงเหรอจริงปวกไงอ่ะ อ้าวไหนบอกว่าสีดำได้คะแนนเยอะสุด
ไม้สีเหลื
อง
ไม่จริง ต้องบอกนะว่าในเรื่องเนี่ยเจ้าเนี่ยไม่ได้ยิงไม่ได้เล่นธนูเลยคนนี้ยิงดังนั้นความหวังอยู่ที่มาร์คจริงๆซึ่งมาร์คบอกในเรื่องอ่ะแค่ทำท่าเอา
ไม่ยิงจริงด้วยพี่เป้าอยู่นี่นะเป็นเป้าใหญ่เลยนะแต่ผมยิงไปนู่นเลย
ความหวังไม่เหลือแล้วเว้ยเฮ้ย รูเดิมรูเดิม
เอ้ยเฮ้ยแสดงว่าใกล้เคียง
เกี่ยวตรงนี้
ตรงนี้นั่งได้หรอ
โอ้ยไม่แพ้หรอกทีมผมอ่ะผมบอกเลย
โอ้ย
อ่ะดูนะคะต้องบอกเลยนะคะสองคน
แดง
สองคนต้องอย่างนี้ก่อนบอกว่าวางของดีๆก็เดี๋ยวค่อยสรุปคะแนนกันอีกทีนึงตาหนู
พี่เห็นอะไรไหมครับพี่เห็นอะไรไหมครับพี่พูดเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ผมมีหลักฐานที่เขาถ่ายไว้อยู่ครับ
ยังไม่ได้ถ่าย เลิศยังไง
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมหลับตาเนี่ย
เลิศมากค่ะคุณผู้ชมฉันก็ดูด้วยตาเปล่าเห็นนะทำไม
มาสุดท้าย
ต่ำไปป่ะพี่
สู้
ข้อที่2น่าจะเป็น
ลุ้น
เอ้ยได้อยู่ไปเดินไปรับคะแนนกันเลยครับไป
ตอนนี้การแข่งขันจบสิ้นแล้วนะคะประเภทเดี่ยวนะคะประเภทเดี่ยวมาร์คทำคะแนนได้ดีที่สุดคือ
24 คะแนน
ปรบมือค่ะรองมาคือพี่บอม23นะครับ
ลองมา
ภวิน
ไม่18นะครับอันนี้ไม่อันมาเฉยๆไม่นับคะแนนนะครับได้8แต้ม
ไม่พูดล่ะ
8แต้มน่าสงสารมาก
คะแนน final นะฮะรวมกับคะแนนที่เล่นเมื่อกี้ของทีมเราได้51คะแนนและทีมนี้ได้35คะแนนเพราะฉะนั้นแล้วภวินชนะ
มาร์คให้มาร์คเลือกมาร์คจะให้พี่โดนทำโทษคนเดียวหรือว่าเราจะทำโทษร่วมกัน
เราอะมาเป็นทีมใช่ไหมพี่แต่เรื่องแบบเนี้ยผมอะอยากให้พี่ได้แบบใช้พลังของตัวเองหน่อยนี่
เราจะลงโทษร่วมกัน
พี่ลงโทษคนเดียว
นี่ไงปากออกจากสนามขอบคุณนะครับ
ก่อนจะไปถึงบทลงโทษก็ต้องมาเซ็นกันก่อนกระเป๋าฟินแลนด์วันนี้
คือใครจะแพ้จะชนะแฟนคลับชนะเสมอต้องฟินกันสุดๆเพราะว่าคุณจะได้กระเป๋าน่ารักแบบนี้มีลายเซ็นของน้องเขา
ใช่เดี๋ยวเราจะให้เซ็นกัน
ให้เซ็นเลยมาเซ็นเลย
นะครับส่วนกติกาจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันได้เลยครับผม
ครับเอามาเซ็นอย่างที่บอกว่า
ซีรีส์จบแล้ว
ซีรีส์จบแล้วใครที่อยากชมอีกรอบหนึ่งไปหาดูได้เนาะก็ดูซ้ำๆไปดูให้ฟินไปเรื่อยๆ
ก่อนอื่นให้น้องฝากอะไรหน่อยเนาะ
ชาวเมืองของมานะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจขอบผมนะครับผมไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวได้เจอกันครับผม
ของผมครับก็ชาววินเนียนครับก็ฝากทุกคนนี่ก็เชียร์แล้วก็มาดูคลิปนี้เยอะๆด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่คอย support ผมมาตลอด
เราละแล้วนะหมดเวลาเพราะน้องมีงานต่อ
ไม่ต้องมีลงโทษจ้า
มีลงโทษอีก
มีลงโทษจ้า
โอ้โหคุณผู้ชม
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนแล้ว
ใคร
เธอต้องนั่ง
มาร์คนั่งก่อนครับ
ได้ครับ
น้องมาร์คจะต้องเอาเท้าอ่ะแช่ไปถึงปี 2021เนาะ
มาร์คจะเอาเท้าแช่ไปจนน้ำแข็งละลายแล้วเราดื่มน้ำ15
แล้วเราดื่มน้ำตาม
วิ
15 วิ
เดี๋ยวขับรถไปนี่ขาผมอย่างเงี้ย
อย่างนี้เอาเท้าใส่เข้าไปเลยยัดเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่กบให้
โอ้ยเนี่ยกบแล้ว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 
ต้องเอาเกลือมาโรยมันจะได้
ทำหน้านิ่งๆทำหน้านิ่งๆ
เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม
เย็นมันยังมือยังเย็น
ก็ไม่เท่าไหร่แล้วผมว่า ก็กี่วิแล้วพี่
10 วิ10 วิ
พี่กอฟเขาถูกกัน
โอ้ตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เอามือจับเอามือจับอย่างนี้เลยอ่ะถูอีกถูอีกถูอีก
จับเวลาแล้วเหรอ โอเคจับเวลาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโหดมากเลย
10 วิเลยเหรอวะ
1 2
หมดเวลาแล้วหมดเวลา
พี่กอฟ
ไม่เชื่อลองดู
ให้พี่เขาแช่จนกว่าเราจะปิดรายการเสร็จไหม
พูดมาก ปิดรายการเร็ว
1 2 3ไป15 นาทีนะฮะวันนี้ขอบคุณมาร์คภวินด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย็น
แล้ววันนี้นะครับนอกจากขอบคุณน้องๆแล้วต้องขอบคุณสถานที่ของเราด้วยเนาะนั่นคือ Tree in Town นั่นเองครับผมขอบคุณครับมาเล่นได้เนาะมาคาเฟ่ก็ได้หรือว่าจะมาธนูก็ได้ราคาแบบน่ารักมากแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับรายการฟินแลนด์นะครับว่าเราจะมีใครเนี่ยมาที่รายการเราอีกนะครับมาสนุกกับเราแบบนี้ติดตามได้ทางช่องนางแมวป่า Channel แล้วก็ทาง Facebook ของนางแมวป่ารวมถึงทาง Twitter ด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะ
จะบอกให้ว่าน้องเก่งมากน้องอดทนมือมันเย็น
พี่กอฟยังไม่เสร็จไปอีก
เธอมันปวดหลังเท้าเลยอะ
เร็วๆ